สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยากจะอยากจะชวนท่านผู้ชม ไปชิมก๋วยเตี๋ยวไก่ อยู่รามคำแหงซอยยี่สิบสี่ อร่อยโคตรโคตร อร่อยมากที่สุดในประเทศไทย มีอยู่ร้านเดียว ร้านนี้เปิดหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ ถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยๆเชิญเลยครับ อยู่รามคำแหงซอยยี่สิบสี่ ตรงกันมาอยู่ขวามือก่อนลงอุโมงค์นะครับ เชิญชวนชิมก๋วยเตี๋ยวไก่แซบโคตรโคตร อร่อยโคตรโคตร ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้มีช่องห้ามาทำรายการออกรายการไปแล้วนะ เขานำเสนอไปแล้วช่องห้านำเสนอไปแล้ว ว่าเพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยมากสุดเลย ผมยังชอบกินเลยกินทุกวันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยากจะอยากจะชวนท่านผู้ชม ไปชิมก๋วยเตี๋ยวไก่ อยู่รามคำแหงซอยยี่สิบสี่ อร่อยโคตรโคตร อร่อยมากที่สุดในประเทศไทย มีอยู่ร้านเดียว ร้านนี้เปิดหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ ถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยๆเชิญเลยครับ อยู่รามคำแหงซอยยี่สิบสี่ ตรงกันมาอยู่ขวามือก่อนลงอุโมงค์นะครับ เชิญชวนชิมก๋วยเตี๋ยวไก่แซบโคตรโคตร อร่อยโคตรโคตร ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้มีช่องห้ามาทำรายการออกรายการไปแล้วนะ เขานำเสนอไปแล้วช่องห้านำเสนอไปแล้ว ว่าเพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยมากสุดเลย ผมยังชอบกินเลยกินทุกวันเลยนะครับ สวัสดีครับ